ขอบคุณที่ฉันเป็นคนรวยง่าย ขอบคุณที่ฉันรวยขึ้นทุกวันอย่างสบายสบาย ขอบคุณที่ฉันร่ำรวยระดับจิตวิญญาณ ขอบคุณที่ฉันขยับตัวนิดหน่อย ก็ได้เงินมาอย่างง่ายดาย ขอบคุณที่ฉันได้เงินก้อนใหญ่อย่างไม่คาดคิดเสมอ ขอบคุณที่ฉันได้มีช่องทางได้เงินเพิ่มขึ้นทุกวัน ขอบคุณที่เงินรักฉัน ขอบคุณนะ ที่เงินพยายามมาหาฉันทุกวัน ทุกทิศ ทุกทาง ขอบคุณที่ฉันร่ำรวยขึ้นทุกสภาวะเศรษฐกิจ ขอบคุณที่ฉันเศรษฐกิจดีตลอดเวลา ขอบคุณที่ฉันร่ำรวยในทุกอนูเซลล์ ขอบคุณที่ฉันมีจิตวิญญาณมหาเศรษฐี ขอบคุณที่ฉันรวยขึ้นอย่างรวดเร็วและมั่นคงยั่งยืน ขอบคุณที่ฉันใช้พรสวรรค์อันเลอค่าแปลเป็นทรัพย์มหาศาล ขอบคุณไอเดียพันล้านของฉัน ที่สำเร็จออกมาเป็นรูปธรรม ขอบคุณที่ฉันเป็นคนโชคดีเรื่องเงิน ขอบคุณที่ฉันเป็นคนไว้วางใจเรื่องเงิน ขอบคุณที่ฉันเป็นมิตรกับเงินทั่วโลก ขอบคุณที่ฉันมี mindset ความร่ำรวยที่ถูกต้อง ขอบคุณที่ฉันรวยอย่างบริสุทธิ์ ขอบคุณที่ฉันมีเสน่ห์กับเงินตรา ขอบคุณที่ฉันเคมีตรงกับความร่ำรวย ขอบคุณที่ฉันรวยอย่างมีคุณภาพ ขอบคุณที่ฉันเป็นมหาเศรษฐีตัวจริงเสียงจริง ขอบคุณที่ฉันยิ่งรวยยิ่งมีความสุข ขอบคุณยิ่งฉันยิ่งรวย สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอบคุณยิ่งฉันยิ่งรวย ความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวยิ่งเพิ่มพูน ขอบคุณยิ่งฉันยิ่งรวย ยิ่งมีกัลยาณมิตรที่จริงใจ ขอบคุณยิ่งฉันยิ่งรวย ได้พบกับมิตรภาพที่ดี ขอบคุณยิ่งฉันยิ่งรวย ยิ่งมีคุณค่าต่อโลกใบนี้ ขอบคุณที่ฉันร่ำรวยอย่างเบิกบาน ขอบคุณที่ฉันร่ำรวยรุ่งเรืองทุกทิศทุกทาง ขอบคุณที่ฉันร่ำรวยอัตโนมัติ ขอบคุณที่ฉันร่ำรวยขึ้นทุกลมหายใจ ขอบคุณที่ฉันร่ำรวยง่ายราวกับปาฏิหาริย์ ขอบคุณที่ฉันสนุกสนานกับความร่ำรวย ขอบคุณที่ฉันร่ำรวยเหมือนจินตนาการ ขอบคุณที่ฉันร่ำรวยยาวนานตลอดชีวิต ขอบคุณที่ฉันยิ่งรวยยิ่งเข้าใจสัจธรรม ขอบคุณที่ฉันยิ่งรวยยิ่งเห็นความสงบสุขแท้จริง ขอบคุณที่ฉันยิ่งรวยยิ่งมีความสุข และยิ่งมีความสุขฉันก็ยิ่งรวย ขอบคุณ ฉันยิ้ม ฉันยิ่งยิ้ม ฉันยิ่งรวย ขอบคุณ ฉันยิ่งหัวเราะ ฉันยิ่งรวย ขอบคุณ ยิ่งฉันปรารถนาดีต่อผู้คน ยิ่งร่ำรวย ขอบคุณที่ฉันเป็นคนรวยที่มีเมตตา ขอบคุณที่ฉันเป็นคนร่ำรวยที่มีคุณธรรม ขอบคุณที่ฉันเป็นคนรวยที่เป็นตัวอย่างที่ดีต่อคนรุ่นหลัง ขอบคุณที่ฉันร่ำรวยระดับตำนาน ขอบคุณที่ฉันร่ำรวยเป็นเผ่าพันธุ์คนรวยของจักรวาล ขอบคุณที่ฉันมั่งคั่งทุกด้านอย่างสมดุล ขอบคุณ ฉันเป็นคนที่มีเงินมากมายเหลือเฟือ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันคู่ควรกับเงินมหาศาล ฉันเสกเงินได้ ฉันโคตรโชคดี ฉันคือความโชคดี ฉันโคตรโชคดี ง่ายๆ สบายๆ เงินเข้าทั้งวัน ไม่ว่าจะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ง่ายๆ สบายๆ ฉันเสกเงินได้ เงินกับฉันรักกัน ฉันรักเงิน เงินรักฉัน เงินเข้าทั้งวัน ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงิน ไม่มีอะไรที่ฉันทำไม่ได้ เงินจำนวนมหาศาลวิ่งเข้าหาฉันอยู่ทุกวินาที มิตรภาพดีๆวิ่งเข้าหาฉันอยู่ทุกตลอดเวลา ความรักวิ่งเข้าหาฉันอยู่ทุกอนูเซลล์ ฉันยอดเยี่ยม ฉันเป็นคนที่ยอดเยี่ยม ฉันเป็นคนที่มีพรสวรรค์ ความสุข ความโชคดีวิ่งเข้าหาฉันทุกวินาที